สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเชฟบะ วันนี้ดิฉันมาเที่ยวทุ่งนา
นี่ค่ะตอนเคยเบาแล้วนะคะ เยอะมาก
จักน้ำจักหมดเอาเลยโหลดโอ้
จมดีค่ะ เนาะ
Welcome to
ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาพาดูบรรยากาศของทุ่งนานะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาอีกครั้งค่ะ ดูบรรยากาศที่นี่สวยมากค่ะ เชิญชมก็ได้เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะบรรยากาศสวยไหมคะ พาเดินชมนะคะ
เรามีสมอด้วย
เราก็ไม่อีสานนะ
บอกอีสาน
ค่ะ เอาวันนี้เราจะไป สัมภาษณ์คุณเซอร์เขียวนะคะ ขอสัมภาษณ์อะไรหน่อยได้ไหมคะ ซื้ออย่างนอกค่ะ
ว้าจะมาถามตีกันเนี่ยเราเว้ย
ไว้บอกหน่อยที่ละค่ะเฮ็ดอย่างคะ
ไอ้ซึ่งมนุษย์หูกินค่ะ
เอาตอนนี้เฮ็ดอย่างคะ
ทำอย่างมาตี
ค่ะ
เฮ็ดไว้เฮ็ดอย่างแต่ไหน
ลกยาค่ะ
เออก็ว่าจับละ
อ้าว นะคะคุณแม่เพิ่นอยู่ไสล่ะ อ๋อ จะไปหาคุณแม่นะคะ
เดี๋ยวลง มาตอนสมอเด้อ
ค่ะ
ท่านผู้ชมในที่เราจะมาถึงสมอน้องกัน
แล้วเราเคยมาสืบผสมมาน้ำกันด้วยค่ะ เป็นอย่างน้องค่ะ คุณเสือแดง ซื้ออย่างน้องค่ะขอสัมภาษณ์แน่ ทำอะไรคะ
ค่ะเดินไปเลย
ค่ะ
เอ้ยสัมผัสคุณยาย ของมา
มอน้ำกันบอกค่ะ
ตอนนี้ยังเมื่อยอยู่ขึ้นบ่ได้ดอกค่ะ
อ้าว ซื้ออย่างน้องค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ ซื้อมงคลค่ะ ในรอบ3 เดือนค่ะ ที่ว่านเขา เพิ่งจะออกมาเบิงทงไฮทงหน้านึกว่าแต่เขาสิบ่เป็นที่ค่ะ โอ้ย มาเบิง เดือนก่อนนี่คิดว่าสิบ่ได้กินดอก เขาบ่มี มาเบิงรอบนี้โอ้ยจักว่าแม่นเขาจักว่าแม่นหญ้า แต่ว่าก็งามอยู่ผ่านอยู่
อายุเท่าไหรแล้วเนาะค่ะเนาะ
เนี่ยนี่มาถามอายุจังได้
บอกในอยที่ล่ะ
57ค่ะบ่ตัว จ้ะ
ฮะ
โอ้ย
ยายเถาเนาะ
จ้ะ
<laughs>
เดี๋ยว
ยังเนาะค่ะ
โอ้
โอ้
อันนี้คือ หญ้ากกกระเดียง
เหรอคะ
กกกลางปลา และไก่หญ้า ปูงเปล่า หญ้าบาดมือ จักรยานพัก โอ้ หนาพักหนา
เลยค่ะสัมผัสเลยนะคะ ที่ไปใส่ตอนละบัดนี้
จ้ะ
ขั้น จ้ามาจ้าวันนี้โอจะไปเบิ่งโสกงโสมอนะคะ น่าจ้าไหมค่ะ เรื่อง
เอา เสบียง ถือไปเบิดเลยสิกินอยู่
พอมาถือ
บ่เอาไว้เอานี่ไว้นี่แล้วเอากระเป๋ามาไว้มาวางไว้นี่ก็ได้
เขาจะนำน่ะ
อ่ะ เอานี่นะคะน่ากินมากค่ะ สมอนะคะ นี่ค่ะ
สมอค่ะ สมอภาษาไทยเขาว่าสมอค่ะ
ภาษาไทยเขาเรียกว่าสมอหรือเปล่านะคะไม่รู้นะคะ
ภาษาลาวเขาเอิ้นว่า
สมอ สมอ
โอ้ยแสบมือดิ
นี่ค่ะตอนเคยเบาแล้วนะคะ
น้ำโก
เยอะมาก
จักน้ำจักหมดก็เลยโหลดโอ้
อยู่คงเลยแต่มันบ่ได้
จมดีค่ะ
อยู่ในเมืองเลยล่ะ
นะ
สองหน่อย
นั่งเหลือหลัง
มันเป็นยังไง
ข้าคือของบนโดแค่
เดี๋ยวนาจังมาเอา
โอ้ยหมด
ไป
กลับได้เหรอ เราก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะ
ขึ้นก็ใส่ได้มีจิ้มมีจิ้ม นี่ก็เกี่ยว ว่ากันว่า
เป็นน้ำน่าจะใส่อีก ขนมเบิด
บ่เลย ยังเคยได้แค่โถงนึงนะคะเหลือเยอะถึงตัวเขาไม่ตอบ
หาก็ได้นะ
ขอคำคมหน่อยค่ะ
อ๋อฉันลืมคำคมหมดแล้วค่ะ
ไม่ใช่ไหนจ้ามานำมื้อนี้รู้สึกจั่งใด
รู้สึกม่วนมากเลยค่ะรู้เป็นธรรมชาติ สงบ มีคนเกลียดมีคนที่เกลียดแล้วหนึ่ง
อยากเมื่อแห้งเนาะ
อืม สวยไหมคะ
แอคท่าแหน่เอาแอคท่าแหน่
ค่ะเหรอ
เนี่ยลงหมวกเลยเด้อ
โอ้ไอแอคท่า
หมวกกูใจอยู่
โอ้
จำแต่เข้ามาไปตาละป้อนเด้อ ไปตากูไปใจไว้อยู่ในคุกตาเจ้าของ
เอาเกาปิดงานแหน่ กับปิดคลิป
โอเคค่ะแล้วจบลงเท่านี้นะคะ สำหรับมาเก็บบักส้มมองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ป้อน
เตะ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายตัวเอง